สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเจอกับอ้อยพร้อมกับเรื่องราวเกี่ยวกับไข่กันอีกค่ะท่านผู้ชม พอดีว่าเมื่อเช้านี้อ้อยได้รับ Messenger ข้อความจากพี่คนนึงนะคะ เขาเคยซื้อไข่ไก่ของอ้อยประจำเลย เพราะว่าเขาเอาไปทำขนมขายเนาะ แกก็ทักเข้ามาว่าอยากได้ไข่ไก่สักสองแผงมีไหมเอ่ย พอดีว่าอ้อยก็มีอยู่ประมาณนั้นนะคะ ประมาณ สองสาม แผง แต่ว่าก่อนที่จะไปจัดการเตรียมไข่ไก่เอาไปส่งให้พี่เขานะคะ เดี๋ยวอ้อยว่าจะพาเพื่อนๆมาให้ขนมเป็นรางวัลเกี่ยวกับเจ้าแม่ไก่ตัวน้อยกระปุกลูกที่น่ารักนะคะ ที่ให้ผลผลิตอ้อยอยู่เรื่อยๆเลย เดี๋ยวขนมของเจ้าแม่ไก่นั่นจะเป็นอะไร ตามอ้อยมาเลยค่ะ อ้าวมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขนมที่อ้อยจะเอาไปให้เจ้าแม่ไก่ นี่ค่ะเพื่อนๆ รุ่นนี้จะตัวเล็กหน่อยนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเจ้าแม่ไก่ของอ้อยมันจะชอบกินมากแค่ไหนกินกันอย่างอร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ เรื่องประโยชน์ไม่ต้องพูดถึงนะคะ หนอนแมลงวันลายมีโปรตีนสูงมากๆ เดี๋ยวระหว่างที่สาวๆกินขนมกันนะคะ อ้อยก็จะมาเก็บผลผลิตเอาไปส่งลูกค้าค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆค่ะ และนี่คือผลผลิตของอ้อยค่ะ ก็จะมีไม่เยอะมากนะคะ อ้อยก็จะเอาไว้กินบ้างขายบ้างนะคะ อันนี้คือจำแนกคัดแยกเบอร์ไว้นะคะ แต่ทีนี้เดี๋ยวคลิปนี้อ้อยจะมาแยกเบอร์ไข่ให้เพื่อนๆดูค่ะ เพราะว่ามีหลายๆท่านนะคะ สงสัยค่ะว่าไข่เบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามอะไรแบบนี้ค่ะ เราคัดแยกยังไงนะคะ เพราะว่าถ้ามองด้วยตาเปล่านี่ดูไม่ออกแน่นอนค่ะ ที่เป็นมาตรฐานแล้วก็ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือชั่งน้ำหนักค่ะเพื่อนๆ ก็เราจะชั่งน้ำหนักไข่เป็นกรัมนะคะ คือโดยปกติทั่วไปเนี่ยเขาก็จะจำแนกไว้นะคะ เอ่อ ถ้าเป็นไข่ขนาดจิ๋วเบอร์ห้า ก็จะน้ำหนักที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้า กรัม เบอร์สี่ ก็ ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ กรัม เบอร์สาม ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเก้า กรัม เบอร์สอง หกสิบถึงหกสิบสี่ กรัม เบอร์หนึ่ง หกสิบห้าถึงหกสิบเก้า กรัม แล้วก็บิ๊กเบอร์ศูนย์นะคะ ก็คือ เจ็ดสิบ กรัมขึ้นไป แต่ตอนนี้ของอ้อยเบอร์สี่จะไม่ค่อยมีแล้วนะคะที่อ้อยขายคละไซส์อยู่ก็จะเป็นเบอร์หนึ่ง สอง สามนะคะ คละกันไปในหนึ่งแผงนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแยกให้เพื่อนๆดู นี่อย่างฟองนี้นะคะ หกสิบหก กรัมก็คือเบอร์หนึ่งค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ หกสิบเจ็ด กรัม หกสิบเก้า กรัม นี่อันนี้เบอร์สอง นี่นะคะ หกสิบสาม กรัม ส่วนไซส์เบอร์สามก็จะประมาณนี้นะคะ ห้าสิบเจ็ด กรัม ห้าสิบห้า กรัม เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ วิธีการแยกไซส์ไข่ไก่ของอ้อยนะคะ เวลาขายอ้อยก็จะขายคละกันเลยค่ะ หนึ่งแผงก็จะมีทั้งเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม ตอนนี้ก็จำหน่ายอยู่ที่ราคาแผงละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ราคากันเองกันเองค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแยกไซส์เสร็จแล้วเดี๋ยวอ้อยจะบรรจุถุงเลยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้ อ้อยขอไปส่งไข่ให้ลูกค้าก่อนนะคะ ไข่ไก่สดๆจากเล้าของอ้อยเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของอ้อยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย